สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับเราสองคนในรายการข่าวเมาเล่าเรื่องนะคะวันนี้เรามีเรื่องราวมาเล่าให้คุณผู้ชมฟัง
ค่ะ เรื่องราวเรื่องนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องราวนะคะอุตส่าห์
อะไรดราม่าทำไมอะดราม่าทำไมฝันที่เป็นจริงเหรอรายการคน
<laughs> ไม่ใช่ใช่ไหม เอาเป็นเรื่องของการนอนกันดีกว่า
เขาบอกว่าเนี่ยพวกเราชอบพูดกันว่าเอ้ยนอนหลับฝันดีนะอย่างเงี้ยเราไม่ได้หมายความว่างั้นจริง <laughs> ไม่เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะจะหลับฝันดีเนี่ย
ค่ะ
ควรจะหลับแล้วมีสุขภาพดีมากกว่าหลับฝันดี
อืม
อาการนอนเนี่ยนะคะเขาเรียกว่าส่งเสริม
ค่ะ
ต่อสุขภาพของเราได้เหมือนกันนะถ้าเกิดเรานอนไม่ดีเนี่ยนะคะอาจจะเป็นบ่อเกิดของโรคได้เหมือนกันค่ะเขาบอกว่าการนอนเป็นสภาวะหนึ่งของร่างกายนะคะ
อือฮึ อืม ค่ะ อือฮึ
ที่จะทำให้เคลื่อนไหวลดลงรับรู้ต่อโลกลดน้อยลงทุกอย่างในร่างกายเนี่ยจะพัก
อ่ะ พักผ่อน
แต่ระหว่างที่เรานอนอยู่เนี่ยเราก็สามารถจะลุกตื่นขึ้นมารู้ตัวได้ภายใน1
ยกเว้นหัวใจ อ่ะ
หรือ 2 นาที
อือฮะ
เหมือนเวลาตอนเช้าที่เราตื่นขึ้นมา
อ่าค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่านักวิทยาศาสตร์เองเนี่ยก็ยังหาสาเหตุไม่ได้ว่าทำไมร่างกายต้องนอนด้วย
อ่ะ
แต่ว่าธรรมชาติเนี่ยสร้างมาแบบนี้นะคะมันก็เหมือนกับเป็นการพักผ่อนเราจะรู้สึกสดชื่นมีเรี่ยวมีแรงหลังจากที่เราได้นอนเต็มอิ่ม
อืม ก็นั่นไงสาเหตุก็คือการได้พักผ่อนนั่นไงเออ
คราวนี้เรามาดูคุณนุกนิกว่ามันมีการนอนแบบไหนบ้าง
อ่าฮะ
แบบแรกนั่งหลับ
อืมเห็นบ่อยบนรถเมล์
นะคะเขาบอกว่าเป็นท่าหลับที่ไม่ค่อยดีต่อสุขภาพเท่าไหร่ค่ะหลังจากแบบเผลอหลับไปนะคะตื่นมาจะมีอาการปวดต้นคอปวดหลังและเจ็บก้นกบได้
ค่ะ เออ
ถ้าหลับลึกหน่อยเนี่ยนะแขนห้อยตกลงมาจากพนักเก้าอี้จะเกิดอาการชาเพิ่มขึ้นอาจจะยกแขนไม่ขึ้นไปอีกหลายวันค่ะโชคร้ายกว่านั้นเนี่ยนะคะอาจจะเสี่ยงต่อการเป็นอัมพาตเพราะเส้นประสาทถูกกดทับในท่านั่งนั่งนอนนอนแบบผิดปกติ
โอ้โห จริงเหรอเออ โอ้ยคุณผู้ชมนะ
ดิฉันเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้รุนแรงที่สุดในชีวิตคือ
นั่งนั่งนอน คือ
นั่งรถเมล์อยู่ข้างหลัง
อ่าฮะ อืม
มันก็จะมีแบบแถวที่เขานั่งเดี่ยวอ่ะอยู่ริมหน้าต่าง
ค่ะ อ่าฝั่งขวา ไม่เคยขึ้นรถเมล์หรอกรู้ได้ไงวะ
โอ๊ยตายแล้วอ่ะผู้ชายคนนี้หลับเสร็จรถอ่ะเหมือนกับแซงคุณผู้ชมพอแซงเสร็จรถมันจะมีแรงเหวี่ยงใช่ป่ะผู้ชายคนนี้ล้มลงมาเลยอ่ะ
<laughs> อ่า อืม ค่ะ
ล้มจากเก้าอี้
ตอนเลี้ยวอย่างเงี้ยเหรอแล้วก็ล้มลงมาปรึ้ง
โอ้นางหลับ ล้มลงมาอยู่ที่พื้นอ่ะกระเป๋ารถเมล์ตกใจคิดว่าเป็นลมเข้าไปถึงเขาบอกเขาหลับ
เออ นึกถึงเหตุการณ์คนที่อยู่ในบนรถวันนั้นนะ
ฉันตกใจมากเอาจริงคือแบบฮะ
เออ แล้วยังไงคนรอบข้าง
ก็ทุกคนตกใจแล้วก็เข้าไปแบบช่วยเขาอย่างเงี้ยเขาก็แบบไม่เป็นไรครับผมหลับอะไรเงี้ยแล้วนางก็ลุกขึ้นไปนอนต่อ
เออ ตะลึงงันอย่างเงี้ยเออ จริงเหรอ
ฉันว่าจิตใจนางแข็งแรงนะ
อะที่ไป เออยังเป็นเราเออเออเป็นลมเป็นลมเลยก็ถือไปก็
ฉันน่ะควรจะเชิญนางไปออกรายการคนคนคนน่ะคือนางดูสู้อ่ะเอาจริงเป็นฉันฉันลงแล้วอ่ะฉันอายเจ็บไม่เท่าไหร่แต่อายมากนึกออกปะ
จริง
นี่คือนั่งหลับ
เอออ่ะข้อต่อไป
ต่อมา นอนดิ้น
อืม นอนดิ้นนะก็มีเยอะแยะเหมือนกันมากมาย
เก๋นะเขาบอกว่าอาจจะทำให้คนนอนข้างๆรำคาญไม่เป็นไรนอนคนเดียวแต่กลับเป็นผลดีต่อสุขภาพนะคุณนุกนิกรู้ไหมเพราะว่าในระหว่างที่กำลังดิ้นหลับไหลอยู่ในภวังค์เนี่ยนะคะเป็นการเปลี่ยนอิริยาบถให้กับตัวเองในชั่วโมงนอน
อ่ะ ค่ะ อ่ะจริงเหรอ นี่แบบไร อ่ะ
ป้องกันแบบอาการชาอย่างเช่นบางทีเรานอนแล้วทับอย่างนี้ถูกไหม
อ๋ออย่างสมมตินอนทับข้างขวานานๆแขนอ่ะข้างขวานานๆแขนก็จะชาได้ก็เปลี่ยนข้าง
เปลี่ยน ก็จริงๆแล้วอะไรที่ไม่พอดีน่าเกลียดทั้งนั้นคือถ้ามันดิ้นมากไปมันไหวไหมล่ะเอาอย่างนี้
นึกถึงคนที่นอนข้างๆนะจะนอนหลับไหมล่ะ
ไม่ ต่อให้นอนคนเดียวอยู่ดีๆดิ้นแบบผ้าห่มแบบออกมาแบบกับ
เออ กระจัดกระจาย
หัวเป็นหางหางเป็นหัวฉันว่ามันมากไป
มันก็เกินไปหรือเปล่าเออนะคะอุ้ยนอนคว่ำนอนคว่ำ
ฉันว่านางมากไปนิดนึง นะคะ อ้าวตอบมาเป็นนอนคว่ำท่านอนนี่เป็นท่ายากนะ
จริงเหรอ
อ๋อมันหายใจลำบากเหมือนกันเขาบอกว่าหน้าจุกหมอนทำให้หายใจไม่ค่อยสะดวกค่ะบางคนเลี่ยงก็คือแบบคว่ำแต่ว่าเบี่ยงซ้ายหรือเบี่ยงขวาอย่างนี้เพื่อหายใจได้ดีขึ้นนะคะมันก็จะปวดต้นคอไงคุณนุกนี้
ชอบนอนคว่ำ อืม เออมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นปะ ค่ะ อ่าใช่
แต่ถ้าเกิดติดจริงๆเนี่ยนะคะให้หาหมอนรองใต้ท้องหรือทรวงอก
อืมให้แบบเท่าเขาเรียกว่าอะไรให้มันขนานกันอื้ม
เพื่อที่จะลด หายใจได ลำบากอ่ะฉันว่านอนลำบากจัง แล้วเขาบอกว่า
เอาลองเปลี่ยนท่าอื่นดู
นอนคว่ำหน้าย่นด้วยนะ
เออใช่จริงเขาให้นอนหงายนะคุณผู้ชมนะ
จริง นี่เลยนอนหงายค่ะ
ค่ะ
ถ้านอนยอดนิยมไม่ก่อให้เกิดผลเสียต่อร่างกายนะคะเพราะว่าลักษณะต้นคอจะอยู่แนวเดียวกับลำตัวค่ะแต่ไม่เหมาะกับคนที่เป็นโรคหัวใจหรือความดันสูงที่ต้องนั่งหรือยืนจึงจะหายใจสะดวกเพราะฉะนั้นท่านี้ก็จะทำให้อาจจะหายใจติดขัดได้ในบางคน
ค่ะ อืม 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 อืม
คนอ้วนอ่ะ จะนอนหงายไม่ค่อยได้
อ่าเออเออใช่ใช่
นางจะอึดอัดเพราะว่าทุกอย่างมันจะกดทับลงมาไง
อืม อืม
ไปลดความอ้วนสิ ต่อมานะคะ
<laughs>
นอนตะแคงซ้าย
ค่ะ
นอนตอนตะแคงซ้ายโอเคถ้ากอดหมอนข้างและพาดขาไปด้วยจะช่วยลดอาการป
อ่า อ่า ปวดหลัง
วดหลัง แต่อาจจะไม่เหมาะกับคนที่หัวใจไม่แข็งแรงค่ะอัตราการ
อะอะไรก็ไม่เหมาะกับคนที่เป็นโรคหัวใจเออ
ไม่นอนมะ อัตราการเต้นของหัวใจจะลำบากมากขึ้นค่ะ
<laughs> ค่ะ
ถ้านอนในตอนที่อาหารย่อยไม่หมดโอ๊ยเป็นคนยังไงอ่ะ
อ๋อฝั่งซ้ายไงหัวใจไง
อ๋ออย่าไปทับอย่าไปทับแต่นี่นางบอกว่าถ้านอนตอนอาหารยังย่อยไม่หมดท่านี้จะทำให้เกิดอาการปวดที่กระเพาะข้างซ้ายจากการกดทับทำให้เกิดลมจุกเสียดที่กระดูกลิ้นปี่ขึ้นมาคือมันต้องให้อาหารย่อยหมดก่อนปะ
เออนอนตะแคงซ้ายเอ อ ก็เพราะไง อืม ค่ะ เออก็ยังไม่ต้องรีบนอนวะ
คือเอาจริงอาหารมันก็ประมาณ 2ชั่วโมงมา
ใช่ค่ะประมาณนั้นอืม
ก็กินแล้ว2ชั่วโมงค่อยนอนมา
เออก็ได้ไม่ได้ง่วงแล้วกินแล้วก็นอนส่วนใหญ่ไง
ฉันว่าปล่อยให้นางสุขภาพไม่ดีเหอะถ้าเกิดมีความเชื่ออย่างเงี้ยปล่อยนางเหอะ
อ่าอ่าอ่า
คราวนี้มาดูนอนตะแคงขวา
กาแขขวา
นอนตะแคงขวาคือท่านอนที่ดีที่สุด
จริงเหรอ
จริงเหรอห
หัวใจเต้นัสะดวก
วใจเต้นสะดวกกระเพาะไม่ถูกกดทับทำให้อาหารไม่คั่งค้างสามารถลำเลียงไปลำไส้เล็กได้ตามปกติค่ะและจะช่วยบรรเทาอาการปวดหลังได้ด้วย
ค่ะ จริง อืม
แต่คนที่ปอดข้างซ้ายมีปัญหาไม่เหมาะกับท่านี
อ่าคุณผู้ชมนะยังไงก็ดูสุขภาพของตัวเองก่อน
้
<laughs> ที่จะแบบเลือกท่านอนนะแต่ว่าตอนกลางคืน
ฉันว่ายืนมะ
<laughs> เออไม่มีท่านอนยืนนะเมื่อกี้
ยืนเงี้ย หรือไม่ก็ห้อยขาลงมามะ
เอ้ยไม่ใช่แบ็คแมนใช่ป่าวะ
ดูน่ารักเนอะใช่ใช่แบทแมนแต่มันโอเคนะหมายความว่าคือมันอาจจะต้องปรับให้ตัวเองให้เหมาะสมเหมือนกันนิดนึงนะคะอ่ะแต่ที่สำคัญที่สุดคือต้องนอนหลับพักผ่อนให้ครบ
ถูกต้อง นะคะ อืม
ตามชั่วโมง
ตามชั่วโมง
นะคะต้องพักผ่อนให้เพียงพออย่าอดหลับอดนอนเลยทีเดียวนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณข้อมูลดีๆจากหนังสือพิมพ์
นะคะ ค่ะ
ASTV ค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ